ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในเดือนเมษายน 2568 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้เราจะโฟกัสไปที่ความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ คุณอาจจะเคยเป็นคนคุยมาก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแฟนกันมาก่อนก็ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องราวสถานการณ์ของคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่2ไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ ไม่ได้เจอกันบ่อยนานๆทีเจอกันที เดือนนึงเจอกันครั้ง2ครั้งนะคะ หรือบางคนเนี่ยทั้งเดือนไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยก็เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีการบล็อกกันไปแล้ว คุณบล็อกเขาหรือไม่เขาก็บล็อกคุณนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ในช่วงเวลาที่คบกันเนี่ยค่ะ มันมีความห่างกันเกิดขึ้นนะ เขาเปลี่ยนไปแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยถามไถ่เราแล้วนะคะ นะ มันก็ดูห่างๆกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ว่ามีเรื่องราวอะไรอีกบ้างนะคะ ไพ่ต่อมาค่ะ เป็นไพ่7เหรียญค่ะ คุณอาจจะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่พัฒนาช้าก็ได้นะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหม ก็คุยกันมานานมากๆเลยอ่ะ 5 เดือน 6 เดือน ปีนึงแล้วนะ ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะคะ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันนะ มันก็ไม่ไป step ต่อไปสักทีค่ะ อย่างคุณอาจจะคบกันมาแบบ 5 ปี 6 ปีแล้ว เราอาจจะไม่เคยรู้จักครอบครัวเขาเลยก็ได้ ไม่รู้ความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับตัวเขาเลยก็ได้ เนี่ยมันไม่พัฒนา มันไปช้าๆนะคะ นะ หรือว่าไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกค่ะ ว่าเขาคนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้นะ ไม่ค่อยเก็บเงิน ไม่ค่อยนึกถึงอนาคตนะคะ ก็ทำให้คุณมองว่าดูแล้วไม่มั่นคงนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะสามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกนะคะดูจากไพ่ใบนี้นะคะกวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงแรกของคุณเนี่ยโอ้โหมันไปแบบรวดเร็วเลยใช่ไหมเขามาบุกคุณนะพยายามที่เข้ามาจีบนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครหลายคนเข้ามาในช่วงเวลานั้นนะคะเขาก็พยายามที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้เลยอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่พอมันแบบช่วงแรกๆที่มัน ดูแล้วเข้ามาแรงมากๆอะแต่ช่วงหลังนี่คือเหมือนน้ำมันหมดอะค่ะ นะไม่ค่อย active ไม่ค่อยทำอะไรเพื่อเราอีกแล้วนะคะหรือไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงนิสัยของคนคนนี้ค่ะว่าเป็นคนที่ aggressive อะ อะไรก็หงุดหงิดไปหมดนะคะเราพูดอะไรก็เถียงตลอด มันไปด้วยกันไม่ได้อะถ้าอย่างเงี้ยถ้าจะเถียงอะไรกันขนาดนั้นน่ะนะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่เด็กถือเหรียญค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะธาตุดินก็มีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนะคะ ดูแล้วคนคนนี้ไม่แน่นะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้เก็บเงินไม่เป็นนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ทำให้ เป็นภาระของคุณค่ะคุณจะต้องมาดูแลอะไร ของเขาอย่างเงี้ยนะคะ นะหรือคุณเนี่ยหลังๆคุณอาจจะเริ่มรู้สึกได้ว่าเขาคนนี้ คบเพื่อผลประโยชน์ป่าวะ เพราะว่ามาทีไรคุยทีไรมีแต่เรื่องนะคะ ต่อมาค่ะ The Wheel of Fortune นะคะดูแล้วเขาไม่ค่อย plan เรื่องของอนาคตค่ะคนคนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอนาคตของตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ plan ค่ะนะเมื่ออนาคตตัวเองไม่ได้ plan เขาจะ plan อนาคตคนอื่นหรอ ก็ไม่ค่ะนะต่อมาค่ะเป็นไพ่6ไม้นะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะมีระยะทางค่ะอาจจะคุยกับคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Hierophant ค่ะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์ใน EP นี้มันเป็นรูปแบบที่ว่า ตัวคุณเนี่ยน่าจะให้เขา ให้เขาแล้วเขาเนี่ยเป็นฝ่ายรับ แล้วรับตลอดเลยไง นะพอรับตลอดมันไม่ balance อ่ะ รับในที่นี้มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งของก็ได้นะมันอาจจะหมายถึงน้ำใจก็ได้นะคะคุณเนี่ยพยายามทำอะไรให้เขาหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่เคยทำอะไรให้คุณเลยอย่างถ้าคุณป่วยอย่างเงี้ย ไม่ถามไถ่ไม่ดูแลไม่ซื้อยามาให้อย่างเงี้ยไม่พาไปหาหมอก็ดูน่าน้อยใจเนาะหรือว่าตัวคุณเนี่ย อยากถ้าเกิดอยากคุยกับเขาไงค่ะ คุณเนี่ยต้องเป็นฝ่ายโทรหาเขาฝ่ายเดียวฝ่ายทักเขาตลอดแชทเนี่ยคือหนักขวานะ เอียงเอียงมากๆเลยนะอาจจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่8ไม้นะคะไพ่8ไม้เนี่ย ก็พูดถึงการบล็อกได้เหมือนกันเนาะบางคนเนี่ยก็อาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะนะ หรือว่าณตอนนี้ค่ะไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงว่า ตัวคุณเนี่ยยังคงฝังใจกับคนคนนี้อยู่ ยังมีความรู้สึกให้กับคนคนนี้อยู่แล้วก็ทำให้คุณปิดใจ ไม่กล้ารับใครอื่นๆเข้ามาไม่กล้ารับความรักใหม่เข้ามานะกลัวก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Empress นะคะไพ่ Empress เนี่ยกวางมองว่า คุณอาจจะไปเจอใครที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่ามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าบางคนนะบางคนอาจจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ พอเหมือนโป๊ะแตกอะพอโป๊ะแตกเสร็จเขาก็บล็อกไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะ นะอย่างความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นระยะเวลานานปีหนึ่ง2 ปีค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็มาเผยไต๋ค่ะว่าเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วหรือว่าเขาเลือกคนอื่นก็ได้นะ มันก็ดูแล้วแปลกๆนะอ่ะใครที่มีราศีประมาณนี้นะคะแล้วก็เรื่องราวประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนอะ บางครั้งบางคลิปเนี่ย สถานการณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะสถานการณ์มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ นะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าหัวข้อนี้วันนี้ไม่ตรงนะคะก็อาจจะไปเปิดใน playlist ดูนะคะมันจะมีหัวข้อที่ว่าความรักที่จบลงไปแล้วลองไปเปิดหัวข้อนั้นดูนะคะมันก็จะมีหลายหลายคลิปอะเป็นแบบ timeless ก็มีค่ะคุณขาแล้วก็เป็นช่วงเวลานะกวางจะทำหน้าปกเอาไว้ทุกอันเลยนะคะเพื่อให้ทุกคนดูแล้วแบบเคลียร์เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรต่อนะ ส่วนใหญ่นะคนที่ความรักแบบจบลงไปแล้วนะคะเขาก็จะมาถามว่าจะได้กลับมาคบกันไหมนะคะเขาคนเนี้ยเป็นไงบ้างคิดถึงกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้เนาะอ่ะกวางก็จะโฟกัสไปในคำถามเหล่านั้นนะคะหรือว่าใครที่มีการบล็อกกันเนี่ยจะปลดบล็อกหรือเปล่านะอ่ะมาดูใบแรกนะคะ เป็นไพ่ The World นะคะกวางคิดว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เขากำลังทบทวนตัวเองกำลังคิดเยอะเหมือนกันนะว่าที่ผ่านมา เขาทำอะไรผิดพลาดลงไปบ้าง อารมณ์สำนึกผิดนะคะนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะอาจจะหมายถึงว่าเขากำลังส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะ อยากจะรู้ความเป็นไปเป็นมานะคะว่าตอนนี้คุณทำอะไรบ้างนะคะแล้วไพ่ใบนี้กวางก็คิดว่า คนที่มีการบล็อกกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปลดบล็อกมาพูดคุยกันในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการที่กลับมาพูดคุยกันเนี่ยเราก็ต้องเผื่อใจไว้ก่อนนะคะนะดูท่าทีของเขาก่อนไม่ใช่ว่าการกลับมาครั้งนี้เขาดันมาขอความช่วยเหลือจากคุณอีกนะคะหรือเอาปัญหาต่างๆมาให้อีกนะก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะเห็นไหมมีไพ่5ดาบค่ะนะถึงแม้เขาจะคิดอะไรต่างๆนานาค่ะแต่มันก็อดไม่ได้ที่เขาจะเห็นแก่ตัวนะคะอดไม่ได้ที่จะมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะหรือว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ย เขาก็ดูแล้วไม่ค่อยพยายามค่ะ นะพยายามแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆวันสองวันเอาอีกแล้ว ออกไลน์อีกแล้ว ประมาณนี้นะคะคุณขานะหรือไม่นะไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่า เขากลับมาแล้วเขาก็ ไม่พยายามที่จะเข้าใจเรา นะคะนะ ต่อมาค่ะ5ไม้ค่ะ5ไม้5ดาบเลยนะคะต้องระวังเรื่องของการทะเลาะกันนะคะนะ ต่อมาค่ะมีไพ่8ดาบนะคะ8ดาบเนี่ยกวางมองว่าเป็นไพ่ของ ตัวคุณมากกว่าค่ะที่ในตอนนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคุณอาจจะโทษตัวเองนะ มีหลายคนเนาะอาจจะโทษตัวเองนะคะแต่จริงๆอ่ะไม่อยากให้โทษตัวเองอ่ะ นะอะไรที่มันผ่านไปแล้วเราก็พยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจมันเราก็เดินหน้าต่อไปนะคะเราก็อย่าไปกลัวที่จะ เจอความรักใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยเหมือนขังตัวเองอ่ะ เนี่ยเห็นไหมขังตัวเองอยู่ในห้องนะคะกลัวไปหมดเลยนะหรือว่าคุณกำลังคิดอยู่ว่าคนคนนี้นะคะทำให้ คุณหมดความศรัทธากับความรักก็ได้ นะคะ มาดูอีกใบค่ะ Queen of Cups ค่ะQueen of Cups ก็หมายถึงตัวคุณนี่แหละ ที่ยังคงรักเขาอยู่อยากให้โอกาสเขานะคะอยากที่จะเจรจานะหรือว่าอยากที่จะ อย่างน้อยอ่ะถ้าเลิกกันก็อยากที่จะมาคุยดีๆก่อนอะไรแบบนี้นะคะนะคุณยังคงอ่อนไหวกับเขาอยู่เสมอนะ เขามาส่องเขามากดไลค์เนี่ยบางทีคุณก็มีความหวั่นไหวนะ นะคะคุณก็หวั่นไหวเสมอเลยต่อมาค่ะ5เหรียญค่ะ นะคะ5เหรียญเนี่ยก็อาจจะหมายถึง ตัวเขาก็ได้นะคะที่ณตอนนี้ยังมีความรู้สึกแย่นะไม่ต่างจากตัวคุณ ต่างคนต่างรู้สึกแย่ค่ะกวางคิดว่าใน EP เนี้ย อาจจะเลิกกันทั้งที่ยังรักหรือเปล่า บางคนนี่เลิกกันเพราะว่ามันมีเหตุผลอะไรสักอย่างนึงแต่ว่าก็ยังคงรักกันอยู่นะคะอาจจะเป็นระยะทางก็ได้เพราะว่าไพ่ระยะทางขึ้นมาเยอะเนาะ เขาอาจจะย้ายงานย้ายที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในที่ทำงานไงมันเปิดเผยไม่ได้มันชัดเจนไม่ได้นะคะเพราะเกิดชัดเจนเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับระบบหรืออะไรต่างๆนะคะ มันก็ทำให้ต้องแยกจากกันไปพอมันแยกจากกันไปมันก็ยังรักอ่ะ โอ้นะคะคิดถึงมันก็น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ต่อมาค่ะมีไพ่ Queen of Pentacles ค่ะดูเหมือนตัวคุณเนี่ยทุ่มเทให้กับเขามากๆเลยนะคะกวางคิดว่า EP เนี้ยเป็น EP ที่ คุณเป็นฝ่ายให้ซะมากกว่า นะ ให้เยอะๆอ่ะมันก็เหนื่อยมันก็ท้อใจได้เหมือนกันเนาะกวางเข้าใจแหละว่าชาวธาตุน้ำ เป็นคนที่ใจกว้างนะคะใจกว้างใจดีนะแต่บางครั้งมันให้มากเกินไปอ่ะ มันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเรานะคะ ต่อมาค่ะ แล้วก็ King of Cups ค่ะไพ่บอกว่าให้กลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะนะ มาโฟกัสที่ตัวเองไม่ต้องกลัวในการที่จะมีความรักใหม่ อย่าไปขาดความเชื่อมั่นอย่าไปขาดความศรัทธานะคะนะถ้าคุณได้เปิดใจนะคะอีกครั้งหนึ่งคุณจะมีคนดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะ นะคะนะหรือว่าถ้าคุณไม่โฟกัสกับความรักครั้งนี้คุณมาโฟกัสกับตัวเองคุณจะเป็นคนที่รวยมากค่ะ คุณจะเป็นคนที่แบบมีเงินเก็บนะธุรกิจดูแล้วมั่นคงนะคะ เพราะว่าจากที่กวางดูไปอ่ะในช่วงของสถานการณ์ความรักอ่ะ ดูเหมือนคนนี้ค่อนข้างเกาะคุณเนี่ย ขอความช่วยเหลือจากคุณตลอดนะคะไม่ค่อยที่จะ มองทิศทางเดียวกับคุณเนี่ยในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของชีวิตประจำวันนะคะไม่ค่อยขยันน่ะ โอ้นะ ต่อมาค่ะ มีไพ่สี่ดาบค่ะ สี่ดาบเนี่ยเหมือนไพ่เชียร์ให้หยุดพักนะแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกวางจะไม่บอกว่าให้ใครเลิกกับใครนะ นะแต่ว่า สิ่งที่อันเนี้ยคุณอาจจะต้องพิจารณาเอาเองที่ไพ่อ่านขึ้นมาต้องพิจารณาว่า ถ้าเราไปต่อแล้วจะเป็นยังไง ถ้าเราเลือกเส้นทางใหม่ล่ะจะเป็นยังไงนะคะหรือถ้าอยู่เป็นโสดแล้วจะเป็นยังไงนะคะเพราะไพ่มันออกมาหมดแล้วนะ กวางขอดูหน่อยค่ะว่าตอนนี้ความคิดเขาความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะSeven of Swords ค่ะ ดูเหมือนเขาก็คิดถึงคุณนะแต่ว่าก็ยังมีความแบบไม่ตรงไปตรงมาอยู่นะคะ เก้าถ้วยค่ะ ดูแล้วก็หลั่นล้า นะคะ1ดาบนะคะ10ดาบนะดูเหมือนว่าณตอนนี้ค่ะ มีหลายๆท่านนะคะคู่ของคุณหลายๆท่านอาจจะมีการตัดคุณไปแล้วก็ได้นะ บางคนฟังคลิปนี้ก็รู้สึกเกลียดกวางนะแต่ว่า กวางก็อ่านไปตามไพ่นะคะเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้นะ เดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ ข้อความนิดนึงนะคะไพ่โซเมตนะ ดูหน่อยค่ะว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ เขาคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความต่างกันเกินไป มันก็ คิดว่านี้มันก็มีความจริงนะ เพราะว่า คุณเนี่ยมองถึงความมั่นคงในชีวิตนะอยากจะ บรรลุเป้าหมายในชีวิตเร็วๆใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยยังคงแบบ เที่ยวเล่นไปวันๆนะคะนะ ต่อมาค่ะเขาอะมองว่าคุณเนี่ยคือนางฟ้าเลยนะก็คือใจดีมาก มีเรื่องมีราวอะไรคุณแก้ไขได้หมดนะคะ คุณรับฟังเขาหมดเลยนะคะรับฟังจนตัวเองแบบ จนตัวเองจะแบบว่าจะเดทแล้วนะคะ ค่ะ เราให้ได้เท่าที่เราไหวอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราให้แล้วมันรู้สึกเบียดเบียนกับตัวเรามากเกินไปทำให้เราหดหู่นะคะหรือว่า เบียดเบียนเงินในกระเป๋าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ควรที่จะไปต่อค่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าหลายๆอย่างอะค่ะในหลายอย่างที่เขาเจอรอบตัวเนี่ยมันทำให้เขาอะนึกถึงคุณก็แน่นอนเนี่ยอยู่กับคุณแล้วสบาย นะ อยู่มีทุกอย่างเนี่ยอยู่กับคุณนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำนะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะบ๊ายบาย